มีฮึดฮัดสะบัดมือหนี ลุงพลสติแตกไม่พอใจ ตำรวจเข้ามาจับกุมถึงกับออกอาการแบบนี้ หลังจากกรณีมีกระแสข่าวว่าวันนี้ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบนาฬิกา นายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม จะนำตัวนายไชย์พลวิภา หรือลุงพล มามอบตัวกับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทนายตั้มซึ่งเดินทางมาคนเดียว เปิดเผยกับกองทัพสื่อมวลชนว่า ลุงพลเดินทางเข้าไปในด้านในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว ส่วนข้อสงสัยที่ว่าทำไมถึงมามอบตัวที่นี่ ทั้งที่พื้นที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่สภ.กกตูม ทนายตั้มก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของลุงพลที่จะมอบตัวที่ไหนก็ได้ ทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร.จะไม่รับการมอบตัวของลุงพลเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่สถานที่มอบตัว และแนะนำให้ลุงพลกลับไปมอบตัวที่สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร ขณะที่ลุงพลถูกตำรวจควบคุมตัวนั้นก็แสดงอาการไม่พอใจ แต่สุดท้ายก็ยอมให้ตำรวจนำตัวไปบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันต่อไป ไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ลุงพลลุงพลอยู่อะ อยู่ข้างใน เอาใครบ้างอะ ใครยังใครบ้าง ไม่รู้ใคร ข้างในมันเห็นไหมอะ เห็นเห็นพี่ ผมไม่ได้เลย ยืนบังอยู่ ลุงพลลุงพลอยู่อะ อยู่ข้างใน
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย